สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะสบายดียามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็เห็นนี่แหละเตาโลด กำลังย่างเห็ดไข่ สิป่นเนาะมื้อนี้สิป่นเห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่อันนี้มักพริก กระเทียม หอมแดง อันนี้เฮาย่างแล้วเรียบร้อยแล้วย่างสุกแล้วรอป่นอย่างเดียว เห็ดไข่มันบานเวลาเราล้างมันก็เลยหมุน เป็นแบบนี้ ดอกมันบ่จูมตัวมันจูมครับ ปิ้งแล้วล่ะ สิป่นสู่แม่กินมาเนี่ย เพิ่นมา เสียหญ้ามันพี่น้องเอ้ยมาเสียหญ้ามันเพิ่น ก่อนสิลงดำนาเพิ่นว่าเวลาดำนายันบ่มีเวลามา ก็เลยมาเสียก่อน หามาเสียก่อนพร้อมว่าง แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกับข้าวเฮา กับข้าวแลง ป่นเห็ดไข่ เมนูบ้านๆเนาะเมนูบ้านเฮา อาหารตามฤดู อันนี้สิเป็นปิ้งแบะ สมปลาปลากระบอก ต้มไก่อ้าเถอะมีแต่แนวแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ใครอยากกินหยังลงมือได้เลย
ไปกินทำลูก ตะวันเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อลูกมาเด้อ
มันก็สิหกในจักหน่อยเพราะว่า ลูกชายกินอันอิหยังเกาะเม็ดหยังเกาะ
มันตะเวน
ตะเวน
กินเองกินเอง
มันวีออกวีออก
อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง
แม่นบ่แม่
เพื่อนมีเล็กน้อยมันก็แบบนี้แหละผู้หนึ่งสิเก็บให้มันสะอาดเลยมันบ่ได้ เออวันอาทิตย์
กำลังเย็นเนาะ
คิดว่าวัน คิดว่าหนังมีมื้อนี้มันบ่มีเนาะ
เฮ้ย
มันเช้า
มันเช้าเลย
มันเช้า
เอามา
อืม
อืม เรื่องจะป้อนมันกินหรือเปล่า
บ่เลยยังบ่ได้ป้อนซ้ำเฮาก็เฮ็ดกินแล้วนี่มานี่
อ้ำอ้ำมาไว้ไว้
ปิดพัดลมบ่นะ
อืม
คุณจะไงตัวแกผัก เนี่ย
พักหยัง
ผักกระจิน
บ่ได้เก็บซ้ำนะมันยังแก่กระเทินกันเลยบ่นั่น เผ็ดบ่เปิดเผ็ดใครนะ แม่เราบ่กินเผ็ด
แล้วลูกยัง ไม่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  อ้ำอ้ำอ้ำมากินน้ำระบาดด้วย
กะเดียว
จะป้อนมันกินอยู่บ่ล่ะ
กินหมด
มันเบิดพู้นแล้วมันจังสิมากิน พัดลมกับหมูเปิดให้มันเย็นโตก็ไปปิด
มันลูกปิด
ก็นั่นแหละ มันบ่ให้เปิด กินน้ำบ่
อืม
ก็อย่ามัน มันกินจากบ่มันกินขนมแต่บ่มันจังบ่น่ะ
อืมมันเป็นขนมมาจองอันสามอัน
เออ ของแม่มันกิน
อ๋อ
นี่นะปอดมันหน่อยเนาะ เอากินคำหนึ่ง
เอากินทำไม ความไม่อีกค่ะ
มันยังสอน
เป็นงง
ต้มไก่
แซ่บอยุบนให้ใครนะ
ให้มัน
พอพอ
เอาไปตียุง หมุนได้อีกหน่อยหันเบิ้งเบิ้ง
ออกมาบ่ได้มันจากโทรศัพท์
อ้ำ
มาพี่มาตีพี่มาตีพี่
ตี
เป็นไผ่เป็นไผ่ หืม
มาพี่มาพี่ลูกมาพี่มาสอดน้องหน่อยนะเว้ย เปิดมาตีเปิด แบบ
หืม
แต่ว่าแต่ว่า มันนี่มันมาตีแหละ แล้วมันนี้เขาเพื่อนกันหนังค่ะ
รักเบิร์ด ไม่อย่างนี้
ใส่
ปีแบะ
อืม
อืมมันก็หนังหนัง
แบบ
อืม
เขาเราชิม
แย่ในสี่สิบห้า ที่เขาทักไปเลย ใครมันมันอ่ะคนบอลแกง
ใช่
เนาะแม่เก็บแกงใส่กันเยอะ ขนมป่น อืมป่นมันแสบกว่าแกงมัน มันหอม เหนื่อยตื่นเขาเลย เขาคือขาวค่ะเขาจากเราเดียวอ่ะ
อ้ำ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 
เป็นน้ำ
เป็นน้ำหมอน
อ้
เป็นน้
บางหมอนบอก
ำอ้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 ำ
ำเป็นน้ำมันหมองเรื่องเขามีจองแจแล้วอ่ะ
ปากมัน
เป็นน้ำกว่า
อ้ำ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 
เป็นน้ำมวย
อ้ำเนี่ย
ว่าจะซื้อใหม่
อ้ำ นั่นนั่นนั่น
ปิดนะ เฮ้ย
กระดกกระดมมา
มันบอกกับพอมันหนาวอ่ะ
เออ เอาอย่างมาตีหลังวะ ที่คือ เออ
สองคำเลย
มันหาย
อ้าวอ้ำ อ้ำอ้ำ อมเข่าไปเลย อ่ะอ้ำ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 
วัน
อ้ำ
วันเลย อืม เขาหอม
ได้มั้ง
กินถั่ว กินน้ำกินน้ำ
กินมาก เอาน้ำมาเลยเด้อเฮ้ย น้ำเย็นมาเลย
ไม่เอามาเลย ทำอะไรไป
เย็น อืมมันไม่เดินไปเอาน้ำเย็น
อยากกินน้ำ
ก่อนหน่อย อืม ขับมาครับ
เอากินแบก เอามามาน้ำน้ำ น้ำ เดี๋ยวไปกินได้นะ น้ำน้ำ เอา เดี๋ยวไปนอนเลย เอาลูก
ดอกยาง เดี๋ยวไป เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไหนเดี๋ยว
อืมไหล
กินบ่ กินยังกินกิน เขาเลย
อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย เห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่แซ่บกว่าหมู ต้มไก่ ปิ้งแบะ เราจะปิ้งแบะแซ่บกว่า
อืม
อ้ำอ้ำมากินน้ำ
ของหมัก
ปิ้งแพะ
นะบ่าว
ของแพงอีก
ปิ้งแพะอร่อย
ไปแล้วพี่น้องสบายดี